ก็ตั้งแต่ที่ผมเปลี่ยนปกคลิปเป็น Dragon Ball นะทุกคนก็คือจำนวนวันที่ผมเริ่มเล่น Dragon Ball ดงไคแล้วก็ Dragon Ball Legends นะครับทุกคนก็ประมาณเกือบหนึ่งเดือนได้เลยนะ ซึ่งช่วงที่ผมเล่นเนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมตอนนั้นมันจะมีกิจกรรมอ๋อ Happy New Year นะครับผมแล้วก็ผมเล่นหลังปีใหม่ เป็นช่วงที่มันกำลังจะเอาตู้ออกไปจากเกมนะครับผมทำให้ สุ่มตัวที่เก่งๆไม่ได้เลยนะทุกคนแทบไม่ได้เลยนะครับผมแล้วพอตู้ใหม่ที่มันเข้ามาทุกคนมันก็จะเป็นตู้ตัวกากๆนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ของดงคังใช่ไหมทุกคนมันก็จะเป็นตู้ของหมายเลขสิบแปดแล้วก็หมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมซึ่งใครเขาอยากได้สิบแปดกับสิบเจ็ดวะแต่พอดีกับเซิร์ฟญี่ปุ่นครับทุกคนเซิร์ฟญี่ปุ่นมีตัวใหม่เข้ามานั่นก็คือเจ้า Broly นะครับแล้วก็มี Gogeta กับ Vegito ด้วยนะทุกคนผมก็เลยถือวิสาสะไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าทุกคนว่าผมจะได้เจ้าตัว Gogeta หรือว่า Vegito หรือเปล่าทุกคนสองตัวนี้คือผมอยากได้ที่สุดแล้วนะครับผมสุ่มไปประมาณอ๋อหนึ่งร้อยเพชรแล้วทุกคนแต่ผมลืมอัดหน้าจอนะครับผมฉะนั้นผมขอเอ้ย แต่มันลุ้งทุกอันเลยนะคือสองครั้งก่อนที่ผมไม่ได้อัดหน้าจอทุกคนลุ้งนะครับผมเอ้าแต่แม่งเป็นแค่โกคูร่างสองว่ะ Gogeta มันจะออกมาไหม ฟึบ ฟึบ อ๋อแต่ละตัวครับ ห้าร้อยเพชรเราอยากได้แค่ Gogeta นะทุกคน แล้วก็ Vegito นะครับผมไม่ก็ซามัส อ๋อ โอ้โหเฮียแต่ละตัว โอ้โหหลุด rate ทั้งนั้นเลยอ่ะคือสีลุ้งแต่หลุด rate สุ่มฟรีครับโลสุ่มฟรี สองร้อยห้าสิบเพชรสุ่มฟรีหนึ่งครั้งปะหรือว่าร้อยห้าสิบเพชรร้อยห้าสิบเพชรสุ่มฟรีหนึ่งครั้งดิโอ้โหมาเป็นคณะใครวะเนี่ย ชิกาบัต เอ้ยมาแล้ว Gogeta หรือว่า Vegito Gogeta ครับ อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอขอขอ Gogeta เพื่อน ได้ไหม โหใครวะ ไอสัตว์ไม่รู้จัก ใครเนี่ย โอเค หยำฉาหมาหั่น ท่านไม่ใช่วิทย์ดิเอ้ยก็วิทย์นั่นแหละ อย่าบอกนะว่า Gogeta มา แค่นี้ อันนี้หน้าตู้นะครับ เฮ้ยบรูอันนี้ก็ดีทุกคนดีแต่ <laughs> ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อ่ะ อยากได้ Gogeta เก้าปี โอเคโลฟรีถือว่าดูดีมีเสน่ห์นะครับทุกคนถือว่าได้อยู่แล้วได้อ๋อบรูมาหนึ่งตัวนะ ไป อีกหนึ่งโล โอ้ย เอ่อใครวะทั้งกับเบต้า ชิกาบัตไอชิกาบัตนี่มันดีแบบวะ ผมไม่รู้ว่าชิกาบัตมันดีหรือเปล่า ขอบลูเพื่อนบลู บลู โอ้โห ได้แค่ก๊อต มาแค่ก๊อตจักรพันธ์ นะครับ ปีบปีบปูปีบ ปูปีบปูปีบ ปูปีบปูปีบ เบบี้ โคเลอร์ ปูปีบปูปีบ ไหนเนี่ยไหนอะ เอส เอส อาร์ อย่าบอกนะว่าคือไม่ใช่นึกว่าไอ้นี่ เอส เอส อาร์ ทุกคน โอ้โหแค่แค่เห็นแค่รูปกูก็ไม่อยากได้แล้วไอสัตว์สองตัวประกอบคูริลินเอามาทำไม โคตรทุเรศเลยทุกคน นี่เหรอ นี่คือก๊อตที่กูได้ใช่ไหมเนี่ย ไหนดูดิ โอ้โหแค่แปดพันเจ็ดครับโคตรกากเลยตัวหลังตู้ด้วยซ้ำไม่ไม่หลังตู้ดีตัวท้ายๆปะน่าจะหลังตู้แหละหน้าตู้มันไม่มี โอ้ยท่านวิชมาว่ะทุกคน โอ้ชิกาบัต ชิกาบัตไม่มีแปลงลงแปลงล่าง โอ้โหไม่มีอะไรเลยอันนี้เกลือครับ เฮ้ย มา มาหนึ่ง มาแค่มาแค่นั้น แต่เลย เพื่อนห้าร้อยเพชรเลยนะโอ้โหบาด็อกซูเปอร์ไซย่า ที่มีแค่ในเกม จะบอกนะว่าคือแค่บาด็อกซูเปอร์ไซย่า อ๋อนี้ไม่สีแดงว่ะทุกคนใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก โอ้โหหลังตู้ทั้งนั้นเลยอะ ฮัลโหล มาโลที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ แค่ Gogeta Vegito ขอแค่สองตัวนี้ก็ได้ อ่าสามารถอีกหนึ่งตัว <laughs> ได้ไหม ชิกาบัตอีกแล้วชิกาบัตน่าน่าจะกากนะทุกคนบรูบรูบรู ไอ้เหี้ยได้แค่ก๊อตอีกแล้ว โคตรเกลียดเลย อ้าวค้างโอเคมาแล้ว น้องปัง อ๋อใครวะลาดิสปะ จำชื่อไม่ผิดใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยตัวประกอบ แล้วก็ Trunks ร่าง จี ที เอามาทำไมก็ไม่รู้ถ้าเป็น Trunks Future ยังน่าเล่นกว่า Trunks ร่าง จี ที นะทุกคนผมชอบแบบ Future มากกว่าอีก อย่าบอกนะว่า God นี่คือ God ใช่ไหม โอเคไอชิกบัตแล้วเป็น God ก็คือของกากนะครับผมโลฟีครับทุกคนโลฟีเราขอ ที่จะเป็น Gogeta Vegito ซามัตนะครับ โอ้โหชิกาบัตอีกแล้วเป็นซูเปอร์ไซย่า เอ่อบลูไหมบูขอบูขอบู เลสอีกแล้ว เชื่อมันเป็น God ตลอดเลย อืมของกาก โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวซ้ำด้วย ออกเป็นตัวซ้ำกูขอบคุณมาก นี่กูกดรัวๆเลยโลฟีครับทุกคน โอ้โหฟิเซอร์ร่างอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเหี้ยขยะจัดเลย มาทุกคน มันจะไม่ออกจริงใช่ไหมตัวหน้าตู้อ่ะ โอ้โหอันนี้เหมือนกากปะไอสองตัวนี้มาเหมือนกากไงก็ไม่รู้ โอชิกาบัต ชิกาบัตคือของกาก อย่าบอกนะโอ้โห เดี๋ยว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  ห้าร้อยห้าร้อย กูฟาร์มทั้งวันทั้งคืนทั้งอาทิตย์นะเพื่อนให้แค่นี้จริงดิ นี่คือทั้งอาทิตย์ของกู แล้วมึงให้อะไรกับกูเนี่ย โอ้โห ทุกคนขออนุญาตเลยขออนุญาตขออนุญาตรีเกมครับ มาทุกคนเราเหลืออยู่สามโลสุดท้ายนะครับผมได้เลยของกากๆทั้งนั้นเลยอ่ะไม่ออกหน้าตู้เลยนะครับ เอ่อรวมกับโลฟรีก็เป็นสี่โลนะ โอ้โหห้าร้อยเจมไม่เหี้ยไม่อยากรีตัวด้วยเพราะว่า ขี้เกียจเล่นใหม่ โอ้ชิกาบัตอีกเลยเหี้ยไม่เป็นซูเปอร์ไซย่าด้วยโอ้โหพุ่งไปตรงๆเลยครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยจอแตกอันเดิมด้วยอันนี้น่าจะกากวะอือหือ ทำไมมันโหลดช้าๆเป็นไรอะ โอเคมาแล้ว รีบ รีบเลยรีบเลย รีบเลย กากกาก โอ้ยลิงว่ะโกคูร่างลิงเหรอทุกคน แต่มันน่าจะเก่าแล้วปะ มา สามโลสุดท้ายครับ ไม่ได้ Gogeta เบโต้เลย เฮียได้สามารถมาปลอบใจหน่อยก็ไม่ได้ ทำไมอ่ะสุ่มตอนกลางวันแล้วมันอุ้ยมีโกคูตัวเดียว ชิกาบัตห้า ชิกาบัตโกคูตัวเดียว บู โอ้โหทำไมมันเป็นก๊อตตลอดวะไอ้เหี้ยมึงเป็นบูให้กูหน่อยก็ไม่ได้ กูฟาร์มนานนะโอ้โห รีบเลยรีบเลยรีบเลย โอ้โหสาม เอส อาร์ ครับ สาม เอส อาร์ มา ใช่ปะสามไม่ดีสอง เอ เอส อาร์ ไม่ใช่ตัวหน้าตู้หลุด rate ทั้งนั้นเลยอ่ะ มึงเพิ่มเปอร์เซ็นต์ rate ในการออกตัวหน้าตู้ปะนี่เพื่อนใครมาอีกโอ้โห เชียร์แต่ละตัว เฮ้ย มาสักทีโอ้โหกว่าจะสีลุงทุกคน กี่โลแล้วก็ไม่รู้กว่าจะสีทุงเอ้ยสีลุงออกเอ้ย Broly Broly มาได้ตัวซ้ำก็ดีนะครับผมเอาไว้ limit break นะ โอ้ยไม่เข้า ขอ Gogeta เพื่อน Gogeta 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 อันโลนี้ขอขอลุ้นนะทุกคนโลนี้ขอลุ้นครับแบบช้าๆโอเคลาดิสเฮ้ยใครใครใคร Broly ว่ะโอเคได้ครับเอามา limit break <laughs> แต่กูอยากได้ Gogeta มากกว่า อยากได้ Gogeta ขอได้ไหมโอ้โห จี ที ทำไมต้องเป็นร่าง จี ที ด้วย ตูดตูดตูด อือหือขออีกตัวเพื่อนแถมหน่อยแถมหน่อยหมดไปเยอะห้าร้อย gem หมดเยอะมากเฮ้ย Broly ว่ะได้ Broly มาสองตัวนะครับผมแต่เป็น Broly ร่างอะไรไม่รู้อ่ะมันเก่งปะ Dokkan festival ด้วยทุกคนข้างล่างมีอย่างเงี้ยมันคือ Broly อะไรครับใครรู้ก็เม้นบอกหน่อยทุกคน มันใช่ Broly เหรอวะทำไมผมมันเป็นสีนั้นน่ะ มาทุกคนอีก roll สุดท้ายครับเราขอ Gogeta ได้หรือไม่ครับ น่าจะไม่ได้อะมันน่าจะไม่ให้อะ เฮ้ยท่านวิชแล้วก็ทั้งฟิวเจอร์ โอ้โห โอเค roll สุดท้ายเฮีย roll สุดท้าย นะครับ skip เลย skip เลย โอ้โห โอ้โห ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ทุกคนหลุด rate รัวๆนะครับผม อ่ะก็ห้าร้อย gem เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการของห้าร้อย gem เรานะครับ มาทุกคนเรามาดูกันนะครับผมว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างนะ เอส เอส อาร์ ยู อาร์ แอล อาร์ เราเอาแค่ เอส เอส อาร์ ป่ะเออมันมีแค่ เอส เอส อาร์ นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนตัวที่ ดีๆก็โอ้โหเฮียสุ่มมาห้าร้อย gem ทุกคน คือเราได้แค่ Broly ตัวเดียวนะครับผมที่ดีนอกนั้นก็ขยะทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ ค่อนข้างเกลือนะทุกคนคือฟาร์มฟาร์มเพชรมานานมากแต่ได้แค่นี้ก็ เลิกเล่นแม่ง